เอามีด
สุดยอดเลย
โอ้โหนี่ไม่มีครับ
ไม่มีเจ็บนะ
ไม่เป็นไรเลยเหรอวะ เฮ้ย กูตารับมีดมาเนี่ย
เลือดชักเริ่มหยดแล้วครับ เอาแล้วเอาผ้าพันใส่ไว้ก่อน
ตามไปที่กูสิงแก้วยืนอยู่ตรงนี้ ใครจะทำตามอำเภอใจ มันปล่อยไว้ไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ย ไอ้รูปหล่อ
มีคนมาช่วย
มาขวางทางมาแล้วมึงอยากตายวันนี้มึงได้ตายสมใจแน่
เข้ามา ไม่เป็นไรครับโอ้โห
เฮ้ย มึงเห็นผู้หญิงคนนั้นสวยๆอะลุมล้อมกูจัดให้มึงเลยสู้มาเลย เอาเลยผู้หญิงลุมล้อม เฮ้ยเอาดิ
เก่งจังเลย
เอาแล้วครับ
เฮ้ยเข้ามาสิวะยืนอยู่ทำไมเล่า
อ้าวจำกันไม่ได้แล้วโอ้โห ออกอยู่ด้วยกันตลอดเลยครับ เจอแล้ว โอ้โห ร้องเจ็บเจียนตายครับนี่ถูกฟันหน้า
เอ๊ะโต พวกเดียวกันนี่ นึกว่าผู้นั้นไปยืนตรงนี้ทำไมอ่ะ
นึกว่าไม่แตกครับเลือด ไหลลินๆมาแล้วครับ โอ้โห
โอ้นั่น
โอ้โหเลือดเลยต้อง
เฮ้ย เจ็บหัวเหรอ
เจ็บตีนพี่ปัก หัวแตกเลย
เหรอ
เอา เจ็บหัวดิ
ของจริง
มีดปักตีน
เจ็บหัวป่ะ
ตังหัว
ฮะ อะไร ไม่รู้เรื่องเลยอะไรเป็นทวงตังค์อะไร
เอาล่ะพวกท่านทั้งสามเรานี่นะจะแนะนำให้ที่เนี่ยนะคือเมืองแขก แล้วผู้หญิงสามคนเนี้ยเป็นเจ้า
โอ้
เฮ้ยดีเลย
จ้า
แก้บนหน่อยเมื่อกี้กูบน
บนไว้ว่าอะไร
กูอยากเล่นลิเกกูไม่อยากให้ฝนตก
เออ
กูจะต้องมาแก้บนเพราะฝนหยุดไปแล้ว
ฝนหยุดไปแล้วเหรอเอาลำตอนเลิกก็ได้
ลำตอนนี้
ลำตอนนี้เอง
แต่ไม่มีผิดพลาด
ไม่มีพลาด อ่ะเดี๋ยวกูเอง
ไม่ได้
โอ้ว่านกูมีพลาดทั้งบ้านพอตีละนาดแม่ตีทุ้มพี่ชายตีคองพี่สาวตีฉิงน้องสาวก็ตีฉิงตอนนี้พี่สาวกับน้องสาวเป็นผัวเมียกันแล้ว
คนละอย่างแล้วเมื่อกี้แม่ตีเลยนะ
ตีทุ้ม
ตีทุ้มวันก่อนที่เห็นแม่มึงตีหัวพ่อมึงอยู่เลย
ยังไม่ถูกฝีมือแม่กูนะตอน6 โมงแม่กูตีแล้ว
ตีแล้ววะ
ตี 5
ต่
อไปนี้เป็นการลำโอ้ท่านตลกมากเลย
เสียงอะไร
อะ
เสียงอะไร
เสียงชะโคศก
ตีอะไรเนี่ย
นะ
เป็นระนาด
เป็นระนาดครับเอ้ยหาได้ป่ะ
นะ
ช่วยตีได้ป่ะหา
ช่วยอะไร
เดี๋ยวหา200อ่ะ
ตีเลยดีกว่า
ตีกลับตีกลับ ตีกลับกลับดิ เออ แล้วปีพาดบีบ็อกซ์ แล้วน้องบาสเชิญลำได้เลยครับเชิญจุดธูปไปเจ้าที่เจ้าทาง
ทุ่มหรือว่าทัก
โอ้ นะครับ จะเริ่มลำถวายมือ แต่งเพลงน้อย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  กลับไปเลยไป ตีชิงค่ะตีชิง
มันเป็นหลายอย่าง
ชิงอ่ะตีชิงด้วย
ให้แค่200ไม่คุ้ม
น้อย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  น้อย
ตุ๊บทิ้งทิ้ง
ตุ๊บทิ้งทิ้ง ตุ๊บทิ้งทิ้งทิ้งตุ๊บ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 ทิ้ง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 ปะตุ๊บปะตุ๊บทิ้งทิ้งตุ๊บปะ ตุ๊บปะทิ้งทิ้งตุ๊บปะตุ๊บทิ้งทิ้งตุ๊บทิ้งทิ้งเอาป๊อกพ่อมึงเอาอ้อยแม่มึงป๊อกพ่อมึงเอาอ้อยแม่มึงเอาบ้าเจ้าชู้ที่พ่อที่รักจนขึ้นโลงพักที่ฟ้าน้องทิ้ง